Das war mit Abstand die schlimmste Woche, die ich in meinem Leben je hatte. Ich weiß nicht, ob ich aufstehen soll und ich hab keinen Plan, was ich mache. Und irgendwie ist alles scheiße, ich war noch nie so weit am Boden. Denn ich weiß, mein ganzes Geld ist weg und meine Frau hat mich betrogen.
เพราะภาพถ่ายหนึ่งภาพ แทนความหมายได้ล้านคำพูด และการเดินทางก็เปรียบเสมือนบทเรียนบทหนึ่งของชีวิต นี่คือนิยามของนิตยสาร Lonely Planet Traveler ฉบับภาษาไทย ซึ่งจับมือกับบริษัท Canon Marketing Thailand จำกัด จัดการประกวดภาพถ่าย Photo Story Competition ประจำปี สองพันสิบสาม ภายใต้หัวข้อ Once Upon a Journey บอกเล่าเรื่องราวของผู้คน วิถีชีวิต วัฒนธรรม ที่ได้สัมผัสจากการเดินทางเพื่อส่งเสริมการถ่ายภาพ และกระตุ้นให้ผู้ที่มีใจรักในการเดินทางท่องเที่ยว หันมาให้ความสำคัญ และถ่ายทอดเรื่องราวผ่านเลนส์สู่ภาพถ่าย ซึ่งมีผลงานภาพถ่ายที่เข้ารอบสุดท้ายจำนวน ยี่สิบ ชุดผลงาน
Lupe in den Club, das hat ewig gebraucht, doch es ist Samstagnacht, ich werd langsam wach und bezahl die erste Runde mit nem Handschlag, Pass, was geht ab? Crow, guck mal, das ist mein
จริงๆ แล้วเนี่ยเราเราอยากจะเปิดหัวข้อของการถ่ายรูปในในในปีนี้ให้กว้างขึ้นนะครับ เราก็เลยใช้ชื่อว่า Once Upon a Journey ก็คืออยากให้คนที่ที่รักการถ่ายรูปและก็การเดินทางด้วยเนี่ยได้ได้บันทึกภาพแล้วก็สิ่งที่เขาพบเจอจากการเดินทางทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสวยงามของทัศนียภาพชีวิตผู้คน หรือเรื่องราวร้อยแปดที่เขาเจอระหว่างการเดินทางนะครับ อยากให้ติดตามกันไปนะครับ เพราะว่าเรา Lonely Planet Traveler แล้วก็ทาง Canon เนี่ยจะพยายามที่จะ คิดกิจกรรมเกี่ยวกับการถ่ายภาพ ที่สร้างสรรค์ออกมาใหม่ๆเสมอนะครับ เพื่อเป็นงานกระตุ้นบรรยากาศของการถ่ายภาพ แล้วก็บรรยากาศของการท่องเที่ยวให้ให้เกิดความคึกคักมากขึ้นนะครับแต่ก็อยากให้ติดตามดูว่าหลังจากปีนี้เนี่ยเราจะมี ธีมในการแข่งขันอย่างไรนะครับยังไงขอบพระคุณมากครับ
รูปอันนี้นะคะถ่ายในช่วงเดือนมกราต้นเดือนมกรานะคะที่ คุชาโลโกะคุชาโลโกะก็คือทะเลสาบคุชาโลซึ่งจะเป็นฤดูที่แบบว่าหนาวมากเลยที่ไปนี่เพราะว่าที่เนี่ยมีนกกระเรียนมากมายแล้วก็สวยงามมากแล้วคือไปเห็นแล้วประทับใจมากเพราะว่าเป็นภาพที่เหมือนเหมือนในเหมือนในฝันเลยนะคะแล้วก็ภาพเนี่ยมีลักษณะเดียวกับภาพเขียนที่เราเคยภาพเขียนญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งลายผ้าญี่ปุ่นเนี่ยก็มาจากของจริงทั้งนั้นที่เป็นรูปนกกระเรียนบินผ่านพระอาทิตย์หรือว่านกกระเรียนที่อยู่ในหมอกหรือนกกระเรียนที่กำลังฟ้อนรำกัน
Noch ein Schluck, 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 ja, ich bin aber da, da, ja.
โดยภาพถ่ายที่ได้รับรางวัลสุดยอดภาพถ่ายยอดเยี่ยมได้แก่ ชุดผลงานมิงกะลาบาเมียนมาของคุณวิเชียรรัตน์แจ้งสว่าง ถ่ายด้วยกล้อง Canon อี โอ เอส ห้า ดี Mark ทู รางวัลรองชนะเลิศได้แก่ ภาพชุด Gobi The Joy of Emptiness โดยคุณกิติการภูมิสวัสดิ์ถ่ายด้วยกล้อง Canon อี โอ เอส เจ็ด ดี รางวัล Popular Vote ได้แก่ ภาพชุด Red Sea ของคุณจริยาโปสยจินดา ถ่ายด้วยกล้อง Canon อี โอ เอส เจ็ด ดี สำหรับผู้ที่ชื่นชอบและอยากจะชมภาพถ่ายสวยๆ ที่เข้ารอบ ยี่สิบ ชุดผลงานสุดท้าย สามารถคลิกไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โลนลี่แพลเน็ตไทยแลนด์ พร้อมติดตามข่าวสารและกิจกรรมดีๆของทาง Lonely Planet Traveler ได้ที่นี่เช่นเดียวกัน